ปลายังปลายัง โอ้ โอ้พี่น้องเบิ้งพุ่นนะ เบิ้งดงเบ็ด มันก่อเขาอุ้มลุ่มปลายัง เดี๋ยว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  อู้อยู่บ่ล่ะเฮ้ย อู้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  ปลายังปลายัง อู้ปลาดุกพี่น้อง อู้เหลืองอุ้ยหุยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ อู้ เบิ่งหลังนี่คือจะงงงพี่น้องนั่นน่ะ อู้หลังนี้ นี่ อยู่บ่ นะครับเบิ่ง เบ็ด อู้ดึงไปทั้งปุ่น โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ใส่กล่อง ติดหน้าอกคุณนะครับ โอ้ มัน อ๋อเดี๋ยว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 เอาใส่ ครับพี่น้อง มันจะลองเบิ่งใส่เบ็ดอยู่หน้าบ้านเบิ่งพี่น้องมันจะได้บ่ได้นี่ครับ เหยื่อเขาจะเป็นนะพี่น้อง เหยื่อใส่เดือนนิดหน่อย แล้วก็นี่ฮะ เหยื่อทากเลยปิงบกพี่น้องเดี๋ยวจะตัดเป็นสัก3ชิ้นพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่ง กับเบ็ด25หลังพี่น้อง จะมาโน่นมาเราไปเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะไปครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพาพี่น้องนะครับผมมาหาพี่น้องพาพี่น้องมาสาใส่เบ็ดพี่น้อง20กว่าหลังพี่น้องเนาะ กับมื้อนี้เป็นเหยื่อใส่เดือนพี่น้องเป็นใส่เดือนน้อย แล้วก็มีนี่น้ำพี่น้องนี่มาใส่เสริมไว้ ปิงบกพี่น้อง เป็นหอยทากกับพี่น้องนี่ ไปเบิ่งว่าหมายหน้าบ้านเขานี่จะมาบ่มาพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปใส่ไกลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องพายุเข้า ก่อนเข้าพรรษานี่พายุเข้าหลายพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้องไปใส่ใส่บ่ได้เลย คิดก่อนไปใส่ปุ๊บน้ำก็ท่วม นี่ฮะเหยื่อใส่เดือนที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะใส่ไว้ เบิ่งว่าจะมานบ่ ดินดีแท้ล่ะใส่เดือน พี่น้อง ใส่บ่หลายพี่น้องนี่ใส่ประมาณนี้พี่น้องใส่เดือนหายาก <laughs> ไปใส่กันพี่น้อง เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนแลงอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม เดี๋ยวพี่น้องใส่เดือนเขา ครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนยามคืนนี้ครับผมนะครับ ไปครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหายามเบ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ นั่นเด้ เหยื่ออยู่เหมือนเดิมไหม โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปครับผม หมานบ่ ใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือน หลังฝนตก ฝนตก เอ้ย เงียบกริบแท้ เหยื่อไส้เดือนอยู่คือเก่าบ่เนี่ย โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้ ดากนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ยามต่อ มีกินเหยื่อบ่ เงียบกริบ หลังนี้บ่ โอ้ เหยื่อหล่อนเบิดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อหล่อนหลาย <laughs> เหยื่อไส้เดือนเฮา แต้มไปเลยพี่น้อง เนี่ย ยังนิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนะ หลังนี้ หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ หลังนี้ล่ะ โอ้ย เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้อง หลังเมื่อกี้ก็ดึงหลุด หลังนี้ก็มีฮอยดึงแล้วพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะฮะ โอ้ สองหลังติดเลยพี่น้องเอ้ย แต่เหยื่อบ่มีเปลี่ยนนะพี่น้อง กู้ไปก่อนพวกนี้ เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อน โอ้ เสียดายแท้ โอ้ เหยื่อเบิด ครับพี่น้อง เอ้ย เบ็ดนี่ไปใส่ เอ๊ะ ใส่ไปใส่ อ๋อ เอ้า อิหยังหลุด โอ้ หลุดไปละ <laughs> อะไร เออ ดังตับสั่นพี่น้องเอ้ย ไป เก็บครับผม ไปครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดรอบดึกพี่น้อง รอบนี้ก็หมานบ่หมานก็จะกู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่มีเหยื่อใส่แล้ว ฝนก็กำลังจะตกแล้วพี่น้อง ตรงนี้มันเป็นร่องรับน้ำ โอ้ ปลาซิวหลายๆ พี่น้องเอ้ย นี่คันน้ำท่วม คันฝนตกนี่ก็ท่วมตลอดเลยพี่น้อง ก็ต้องกู้ ผม ได้แต้มบ่มื้อนี้ <laughs> ทางน้ำไหลพอดีมื้อนี้พี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ปลาซิวก็หลายหลาย หลังที่สองกัน โอ้ หลังที่สองก็เงียบ โอ้ พี่น้อง พุ้นนะครับ พุ้นนะครับ โอ้ ปลามันมาเฝ้า โอ้ เอา เดี๋ยว ใส่ถิ่มไว้นี่ก่อน เด็กหลังพี่น้อง พุ้นนะครับ โอ้ หอยปลามันนี่ฟองขึ้นเลย มันหลีอยู่นี่ ไปครับผม ยามต่อ เนี่ยมันจะเป็นร่องรับน้ำพี่น้อง นะครับ หน้าท่อลงตรงเลยพี่น้อง น้ำมันจะไหลท่วม แต่ตรงนี้ก็จะกู้กันพี่น้อง เหยื่อร่อน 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 อันนี้ก็ โอ้ ร่อนนี่ก็พี่น้อง กู้เก็บครับ โอ้ ไปเก็บครับผม ไปพี่น้อง ยามต่อ หลังนี้ก็ โอ้ ยังเหยื่อยังอยู่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเก็บกลับมากู้เนาะพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็หย่อนๆ <laughs> โอ้ ปลาไปกินเหยื่อแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็หย่อนๆ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง ได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ทางพุ้นนะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าปลาติดเบ็ดบ่ ได้ยินเสียงดังบุ้มเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง เออ แม่นบ่ ขอให้แม่นเด้อ <laughs> ทางนี้อะ โอ้ย ดึงหลุดพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งหลังข้างหน้าก่อน มีเสียงดังบุ้มอยู่ จั่งใด แม่นปลาติดอีหลีบ่ โอ้ พี่น้อง แม่น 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 นี่ นี่ ปลาติด ปลาติด ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ โอ้ พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งดงเบ็ด มันก่อเขาอุ้มลุ่ม ปลาหยัง เดี๋ยว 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 อู้ อยู่บ่ล่ะ เฮ้ย อู้ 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 ปลาหยัง ปลาหยัง อู้ ปลาดุกพี่น้อง อู้ เหลืองอุ้ยหุยเลย เดี๋ยว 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 อู้ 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 บ่ได้เอาสวิงมาพี่น้อง เดี๋ยว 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 หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นไปเอาสวิงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะหลุด พี่น้องได้สวิงมาแล้วพี่น้อง อยู่ให้เฮาบ่ โอ้ ตัวเบิ่มเลย อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่เด้อ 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 เฮ้ย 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 อยู่ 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 โอ้ โอ้ นี่นะพี่น้อง อ้าว โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยเฮา มาแล้วหนึ่งแต้ม เหลืองอุ้ยหุย เหลืองอุ้ยหุย เอาขึ้นก่อนพี่น้อง มัน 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 โอ้ สีสวยๆ พี่น้อง กล้องสั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใส่กล้องติดหน้าอกพุ้นนะครับ โอ้ มัน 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 อ๋อ เดี๋ยว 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 เอาใส่นี่ก่อน ติดดีวะ โอ้ มุมปากพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยังเจียว ตัวงามๆ เลยพี่น้อง ใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อน ใส่ถุง หลุดนะ โอ้โห เป็นดงเบ็ดอะ เอา ปลาดุกก็บ่ค่อยถืกมือหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเลยพี่น้อง โดนประจำเลย ปวดปวด เลยเข็ดแล้ว เอ้ย เป็นของเราแล้วครับ โอ้ย เอา เบ็ด 20 หลังพี่น้อง ใส่ได้ประมาณ 22 หลังนี่แหละ <laughs> เหยื่อเบิด หมานอยู่พี่น้องเอ้ย บักเหลืองอุยหุย <laughs> อ้าว มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม โอ้ย เอา วางไว้ก่อน เดี๋ยวไปอีกหลังหนึ่งจะมุนดิ พอได้ยินเสียงทางน้ำไหล ว้า มันต้องกินตามร่อง หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้อยู่ซื่อๆ ป่ะเนี่ย เออ เหยื่อยังดู อ่ะ อย่าเก็บครับพี่น้อง เอา ยังมีถือว่ามีแต้มอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดหน้าบ้านใกล้ๆ บ้านอยู่แหละ หมานอยู่ อ้าว เก็บครับผม ไป ไปพี่น้อง ยามต่อครับ แต้มที่สองอีกบ่ หลังนี้ โอ้ย ยังอยู่เข้าพี่น้องเลย ยังพอได้กิน อ่ะ ดอกมาเก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆ กู้ไปทีหลังครับ เสียงปลาจุบจับจุบจับแถวนี้ยังมีติดอีกบ่ นี่ใส่เหยื่อนี่ อู้ เดี๋ยวครับ ปลาแหวกหนีไปพี่น้อง โอ้ย บ่มีกินเลยพี่น้องเอ้ย แมงทากลิ้นหมา เอ้า ยังไม่มีแต้มที่สอง โอ้ หลังนี้อยู่เขาพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง เบิ่งหลังนี้คือจะงงๆ พี่น้องนั่นน่ะ โอ้ หลังนี้ นี่ อยู่บ่ นะครับ เบิ่ง เบ็ด โอ้ ดึงไปทั้งพุ่น โอ้ โอ้ พี่น้องพุ่นนะครับ มึงค่อยดึงไปพุ่นนะพี่น้อง พี่น้อง มันปลาลาบ โอ้ กล้องกะค้างพี่น้องนะครับ หลุดเลยพี่น้องพุ่นนะครับ ปลาลาบเลยจังพุ่นนะครับ โอ้ย บ่ติดพี่น้องเอ้ย หลุดแล้ว บ่เบิ่งซ่าไป เสียดาย โอ้ ยังได้ รอบนี้ยังได้แต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง อีกรอบก่อนหน้านี้ก็ได้ไปโตหนึ่งพี่น้องเด้อ ได้ปลาดุกโตใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่ากล้องดับแล้วก็แบต ไอ้หม้อไฟก็ดับเลย ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งช็อตเด็ดเลยพี่น้อง <laughs> มันมาอยู่ เอา โอ้โห เสียดาย หน่วยจะได้แล้ว ไป ยามต่อครับ ครับพี่น้อง ผลงานเขา แต้มที่สอง แต้มแรกกล้องดับ ไฟกระดับ หม้อไฟกระดับ นี่คือตัวแรกพี่น้อง ปลาดุกไส้เหลืองๆ นั่นเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนาบ้าน โอ้ หมานเลยครับพี่น้องครับ โคตรแจ๋วๆ ครับพี่น้อง อ่ะ เอาไปลาบได้เลยนะ ปลาดุกสองตัวนี้ได้ลาบจานใหญ่ๆ ได้พี่น้องเอ้ย อ่ะ มันๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผม สำหรับนี้ขอกราบลาครับ กล้องจะดับแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ